ตอนที่8ยังไม่ตายครับ มันกลับไปหรือยัง ผมชะโงกหน้าออกไปมอง เมื่อเห็นไอ้ทัศน์เปิดประตูห้องผมเข้ามา มันส่ายหัวแทนคำตอบ ยังเลยครับ คุณฤทธิ์ดูอารมณ์ดี ถ้าจะคุยกันถูกคอ จะคุยอะไรกันนักหนา นี่ก็ผ่านมา2 ชั่วโมงแล้วนะ ผมหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย ตอนอยู่ร้านหมูกระทะ ยังไม่ทันได้กินอะไร ก็มีมารผจญตาตีชื่อเตชินโผล่หัวมานอกบท มึงไปบอกมันไปหอบเสื้อผ้าให้มานอนที่นี่เลย จะได้จบๆ ไอ้ทัศน์พยักหน้าเข้าใจ ก่อนที่ผมจะได้บอกว่าพูดเล่น มันก็เปิดประตูออกไปแล้ว โอ้ย นี่มันซื่อหรือมันโง่วะเนี่ย คุณเมย์ครับ คุณเตชินกลับไปแล้ว ไอ้ทัศน์ที่ออกไปได้ไม่นาน เปิดประตูกลับเข้ามา ได้ยินอย่างนั้นจะรอช้าอยู่ใหญ่ ผมดีดตัวลุกขึ้นจากเตียงนอน แล้วเดินตรงไปที่ห้องครัวด้วยความกระตือรือร้น ค้นหาของในครัวจนตัดสินใจได้ว่าจะทำอะไรกิน คุณเมย์จะทำอะไรครับ ไอ้ทัศน์ที่ยืนกุมมือ มองผมอยู่ไม่ห่างมาสักพักถามขึ้น มึงรอดู ผมเริ่มเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟ แล้วก็นำผักกับเบคอนออกมาหั่นเป็นชิ้นพอคำ น้ำร้อนก็แกะซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนจะใส่เส้นลงไป ตามด้วยผักกับเบคอน รอน้ำเดือดอีกรอบแล้วตอกไข่ใส่ลงไปด้วย ปิดฝาหม้อ ปิดไฟและรอ3 นาที มันกินได้ มึงกินดิ ผมบอกไอ้ทัศน์ที่นั่งจ้องบะหมี่ตาไม่กระพริบ มันเงยขึ้นมามองหน้าผม ไม่อยากจะเชื่อสายตา ทำไมวะ ไอ้เมย์มันกากถึงขนาดต้มมาม่ากินเองไม่เป็นเลยเหรอ กูไม่ได้กระจอกขนาดนั้นปะวะ ผมคีบบะหมี่ใส่ปาก ก่อนจะซูดเส้นเสียงดังยั่วยวนชวนหิว แต่ที่นี่มีกฎห้ามกินนอกช่วงเวลาอาหารนะครับ เอาจริงดิ มีกฎไร้สาระแบบนั้นด้วยเหรอ ทำไมผมไม่เห็นจะรู้เลย เพราะคุณเมย์ไม่เคยสนใจไงครับ มึงอยู่กับใคร กูอยู่นี่ทั้งคน กลัวเหี้ยอะไร มึงเชื่อกู แดก ไอ้ทัดกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ทำใจหยิบตะเกียบก่อนจะจ้วงลงไปในชาม ไอ้เมย์ เสียงของคนมาใหม่ทำให้ทัดตกใจจนเกือบปัดชามร่วง ผมเองก็สะดุ้งตามไปด้วย พอหันไปมองก็เห็นไอ้ตุลเดินเข้ามาพร้อมกับทำหน้าบูดเป็นตูดลิง เป็นอะไร คำถามของผมเหมือนเทน้ำมันราดลงไปในกองไฟ ไอ้น้องเวร มึงทิ้งกูไว้กับไอ้กรณ์ไม่พอยังหนีไปกินข้าวนอกบ้านคนเดียวอีก ไอ้ตุลชี้หน้าด่าผมด้วยความเดือดดาลอย่างสุดจะทน มันโวยวายเสียงดัง จนผมต้องรีบลุกขึ้นเอามือปิดปากมันไว้ แต่มันก็ยังพยายามงึมงำด่าผมต่อ หยุด หยุดก่อนเลย มึงใจเย็นๆ แล้วฟังกู คือกูแค่หิวเว้ย ที่สำคัญกูยังไม่ได้แดกอะไรเลย ไม่เชื่อมึงถามไอ้ทัศน์ได้ เชี่ยเตแม่งโผล่หัวมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ลากกูกลับบ้านมาเนี่ย ไอ้ตุลจ้องไอ้ทัศน์ด้วยสายตาหาเรื่องไอ้ทัศน์ก็พยักหน้ารัวยืนยันความบริสุทธิ์ให้ผมเมื่อไอ้ตุลดูสงบลงแล้วผมจึงยอมปล่อยมือออกจากปากมัน กูไม่สนมึงคิดว่ากูโง่เหรอไม่ต้องมาแก้ตัวเลย เบาๆนี่ไงกูทำเผื่อมึงแล้วเนี่ยมากินด้วยกันดิ ผมรีบห้ามไม่ให้มันใช้เสียงดังไปมากกว่านี้แล้วส่งสายตาไปยังบะหมี่มันเหล่ตาดูในหม้อก่อนจะมีสีหน้าอ่อนลงไอ้ทัศน์ลุกขึ้นขยับไปนั่งเก้าอี้อีกตัวอย่างรู้งาน ก็ได้ เห็นว่ามึงมีน้ำใจนึกถึงกูหรอกนะครั้งหน้ากูไม่ยอมจริงด้วย นี่แหละครับคุณหนูรองบ้านอัครโชติเวชล่อซื้อได้ด้วยของกิน <laughs> ทำไมมันร้อนๆวะพวกมึงร้อนปะ ผมขยับคอเสื้อเข้าออกอยู่หลายครั้งเพื่อให้เกิดลมด้วยความรู้สึกร้อนมาจากข้างใน ไอ้ตุลกับไอ้ทัศน์ใช้สายตาสำรวจก่อนจะจ้องเขม็งมาที่ผมและหันไปสบตากัน ไอ้เมมึงไปแดกอะไรมา ไอ้ตุลตีมือให้ผมหยุดก่อนจะดึงคอเสื้อผมขึ้นแล้วชะโงกหน้าเข้ามาดู กูก็บอกไปแล้วไงว่ากูไม่ได้กินอะไรเลยไปนั่งยังไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำ มันยังจะคิดว่าผมโกหกอีกเหรออุตส่าห์แบ่งของกินให้เราตั้งขนาดนี้ ผมไม่รู้เรื่องครับ ไอ้ทัศน์ส่ายหัวอย่างไวเมื่อถูกไอ้ตุลมองด้วยสายตาคาดโทษ มึงไปเอายาแก้แพ้มาด่วนเลย ครับผม ไอ้ทัศน์รีบลุกขึ้นพรวดพราดจนเกือบทำตะเกียบหล่นมันหัวเราะแห้งๆและวิ่งออกไปตามคำสั่ง กูเป็นอะไรวะ จากสถานการณ์แล้วผมคงแพ้อะไรสักอย่างแต่คงไม่ร้ายแรงมากแต่ผมแพ้อะไรนั่นแหละคือปัญหาเพราะผมนั้นไม่มีความทรงจำของไอ้เมย์อยู่เลยสักติด มึงกินไวน์ในงานไปใช่ไหม ผมนึกตามคำถามของคนพี่ก่อนจะพยักหน้ารับ ก็กินไปจริงๆสักจิบหนึ่งได้มั้ง ไอ้ควายแค่ดมกลิ่นมึงก็น่าจะแยกออกแล้วไหมว่ามันไม่ใช่ออร์แกนิก มันง้างมือเตรียมจะฟาดลงมาที่ผมแต่ก็ยังไว้ก่อนพอดีกันกับไอ้ทัศน์ที่วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาพร้อมสารพัดยาในมือ ไม่รู้ว่าคุณเมย์แพ้อะไรคุณหมอเลยให้เอามาหมดเลยครับ มันวางยาลงกับโต๊ะและยืนกำหนดลมหายใจอยู่ข้างๆจากที่นี่วิ่งไปกับห้องพยาบาลภายในเวลาไม่ถึง5 นาทีคุณพระนี่ผมมีบอดี้การ์ดเป็นนักวิ่งทีมชาติหรือเปล่าวะเนี่ย มันแพ้ไวน์มึงหายาให้มันกินกูจะโทรไปด่าผู้จัดงานสักหน่อยใครมันเป็นคนจัดการ supply วะถ้าน้องโง่ๆของกูตายห่าขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ เหมือนมีคนยัดรังแตนเข้าปาก มันเดือดดาลเดินไปพร้อมล้วงหาโทรศัพท์ในกระเป๋า เมื่อร่างสูงผ่านพ้นประตูและแน่ใจว่าตนลับสายตาจากคนทั้งสองแล้ว เขาจึงทิ้งแผ่นหลังพิงกับผนังกำแพง ส่งเสียงหัวเราะเยาะครั้งหนึ่งก่อนใบหน้าจะถูกแทนที่ด้วยความสงบ เขายืนมองโทรศัพท์ในมือพลางคิดว่าควรจะทำอย่างไรต่อดี ต้องมีเรื่องเกิดขึ้นกับผู้เป็นน้องอย่างเมธเมธีแน่ แต่เรื่องที่ว่ามันคืออะไร วันต่อมา นี่คือแผนการของพวกเรา เงาทมิฬเป็นกลุ่มมืดที่รวมนักฆ่ามือฉกาจเอาไว้มากมาย จะเรียกว่ากองทัพใต้ดินเลยก็ยังได้ ถึงแม้ว่าเราทั้งสองจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาเป็นระยะเวลานาน แต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เงาทมิฬได้เปลี่ยนผู้นำคนใหม่ขึ้นมาแทน ชื่อว่าเติร์ด เป็นพวกฉลาด มีความทะเยอทะยานสูง ผมนั่งมองภาพที่ฉายอยู่บนจอ ธุรกิจของตระกูลผมในด้านภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ คือเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ รวมไปถึงการนำเข้าและขายอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างถูกกฎหมายให้กับหน่วยงานต่างๆ ส่วนภูเขาที่จมลึกลงไปใต้น้ำ คือการลักลอบนำเข้าส่งออกและขายต่อสิ่งของพวกนั้น อย่างผิดกฎหมายให้กับกลุ่มคน หรือหน่วยงานลับบางหน่วยงานเช่นกัน เราเป็นคนกลางมาตลอดในทุกความบาดหมาง นั่นคือสาเหตุที่ไม่มีมิตรหรือศัตรูที่แท้จริง ในการส่งของครั้งนี้ มิตรของเราคือกลุ่มเงาทมิฬ ส่วนศัตรูก็คือฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดของเงาทมิฬ พวกมันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้การขนส่งของเราในครั้งนี้ผิดพลาด การเดิมพันครั้งนี้สูงมาก และนี่คือกระดานของแก ทันทีที่ศิลฤทธิ์พูดจบก็หันไปมองลูกชายคนเล็ก ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่ ส่วนสาเหตุนั้นก็คงเป็นเพราะคนที่นั่งอยู่ด้านข้าง ที่ไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้เลยอย่างเตชิน ศัตรูคู่อาฆาตที่กำลังเล่นนอกบทอีกแล้ว แล้วไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างผมนับเป็นหมากด้วยไหม ผมกดอารมณ์แล้วถามผู้เป็นพ่อด้วยน้ำเสียงใจเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือถ้ามันเป็นหมากตัวหนึ่งจะได้จับมันเดินโง่ๆให้ไปตายเล่นๆ นี่เป็นงานแรกของแก เตชินมีประสบการณ์มากกว่า เป็นตัวช่วยพิเศษหรือที่เข้าใจกันในนามโค้ช พ่อเดินมาใกล้ก่อนจะใช้มือทั้งสองข้างวางลงบนโต๊ะ โค้ช วันๆถ้าไม่สิงอยู่กับบ่อน มันก็สรรหาแต่เรื่องลักๆใกล้ๆ มันจะไปรู้เรื่องอะไรพ่อ ผมตอบกลับทันควัน ก็ผมอ่านมาทำไมผมจะไม่รู้ ใครก็ได้ช่วยเอามันไปเก็บทีเถอะ โอ้ยตอนนี้ก็คือดุเดือดมากไม่ไหว ใดๆคือขอถือป้ายไฟทีมพี่ริวค่ะ สสอยู่ทีมพี่ริวค่ะ สสชอบค่ะ รักเลยคนนี้ ขอเชียร์เลยนะคะ <laughs> ส่วนพ่อเตชินก็ยังคง character เดิมก็คือต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง ยังไงซีต่อหน้าประชาชีก็คือเป็นพ่อเทพบุตรรูปงามคนหนึ่งพูดจาไพเราะอ่อนหวาน แต่พออยู่กับเมย์สองคนนั้น หนังคนละม้วนเลยจ้ะ แต่เดี๋ยวนะทำไมสสรู้สึกตะหงิดใจกับคำถามที่เตชินใช้ถามเมย์ตอนสุดท้าย เขาถามว่ายังไงนะ มึงเป็นใคร หรือว่าเตชินจะรู้อะไร แล้วทุกคนรู้ไหมคะ ว่าเตชินรู้อะไร ถ้ารู้ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคอมเมนต์นะจ๊ะโมโมะบ๊ายบายค่ะ